ละคร FC เรื่อง ต้นอ้อภาค3ตอนที่4 มาแล้วจ้า หลังจากที่ริวของเราได้ไปเจอต้นอ้อเพราะพ่อนั่นเอง
ว่ายังไงลูกชาย ยิ้มหน้าบานมาเชียว มีข่าวดีอะไรจะบอกพ่อหรือเปล่า เออจริงสิ ไหนล่ะ อาหารแมวของพ่อ เออ ลืมไปเลยครับพ่อ แต่ว่ามันมีดีมากกว่าอาหารแมวที่พ่อสั่งซื้ออีกนะครับ พ่อครับ ผมขอบคุณพ่อมากเลยนะครับ ที่ทำให้ผมเจอกับต้นอ้อ อ้าว เจอกันแล้วเหรอ เออ พ่อไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย พ่อไม่รู้อะไรทั้งนั้น แต่ยังไง แกก็ไปจัดการกับเมียเก่าของแก ให้มันเรียบร้อยล่ะ เข้าใจไหม
โอ้โห นี่บ้านของเธอเหรอเนี่ย อย่าบอกนะ ว่าสามีซื้อให้ จริงหรือเปล่า สวยเวอร์อะ เฮ้ย อยากมีสามีแบบเธอบ้างจัง ก็ไม่เห็นจะใหญ่ ก็ธรรมดา เฮ้ย ว่าแต่ตอนนี้เขาเถอะ ไม่มาหาฉันเลย ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เธอช่วยคิดหน่อยสิ ไม่รู้ฉันจะต้องไปตามหาเขาที่ไหน เอาลูกมาขู่ก็แล้ว เอาตัวเข้าแลกก็แล้ว เขาก็ไม่เอา อย่างนั้นหรอกเหรอ แบบเนี้ยมันมีเงื่อนงำนะ ผู้ชายร้อยทั้งร้อยอ่ะ ไม่มีทางพลาดหรอก เธอก็สวยระดับนางเอกขนาดนี้ เฮ้ย มันต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างแน่ๆ เธอไปคิดดูดีๆก็แล้วกัน หรือว่า เขาจะมีผู้หญิงคนใหม่ ฮะ ไม่หรอกมั้ง ฉันสวยขนาดนี้ เขากล้านอกใจฉันเหรอ เขาเคยรักฉันมาก ตลอดเวลาที่คบกัน เขาไม่เคยมีผู้หญิงเลย อย่าไว้ใจนะจ๊ะ เธอหายไปตั้งหลายปี จริงสิ เอ้า สามีมา <laughs> ริว ในที่สุด คุณก็กลับมาหาฉัน ฉันดีใจจังเลย ทานข้าวมาหรือยังคะ ปะ กินข้าวกันค่ะ ทำไมทำหน้าแบบนั้น มีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
ผมอยากจะมาคุยเรื่องของเรา เรื่องของเรา มันจบไปหลายปีที่แล้ว ตอนนี้เราสองคนอยู่ในฐานะพ่อและแม่เท่านั้น เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไป คุณเลิกวุ่นวายกับผมได้แล้ว เพราะว่า ผม มีเมียอยู่แล้ว และก็กำลังจะมีลูก หวังว่าคุณจะเข้าใจนะ ฟาง
อะไรกันคะเนี่ย คุณพูดแบบนี้ได้ยังไง ไหนคุณเคยบอกว่ารักฉันมาก แล้ว คุณไปมีลูกตอนไหนคะเนี่ย ไม่ ฉันรักคุณ ฉันจะไม่ยอมปล่อยคุณไปเด็ดขาด คุณต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น
ฟาง ผมจะพูดกับคุณอีกครั้ง เราสองคนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันทั้งนั้น นอกจากความเป็นพ่อกับเป็นแม่ คุณโปรดเข้าใจ หลังจากนี้ไป คุณไม่ต้องโทรหาผม เข้าใจไหม
แต่ว่า ฉันก็เป็นแม่ของลูก เป็นภรรยาของคุณอีกคนนึงนะคะริว คุณจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ คุณหยุดเดี๋ยวนี้นะริว มาพูดกันให้รู้เรื่องก่อน
ฟาง ผมจะคุยกับคุณ แค่เรื่องลูกเท่านั้น เข้าใจไหม ผมไปก่อนละเฮ้ย จบแล้วสินะ
เรื่องนี้ ฉันไม่ยอมง่ายๆหรอก ริว ฉันจะไม่มีทาง ปล่อยคุณไป อยู่กับผู้หญิงคนอื่นแน่ๆเฮ้ย ชีวิตเหมือนฝันเลย อย่าบอกนะ ว่า คุณริวมา จริงเหรอเนี่ย จะให้เชื่อดีไหมนะ คุณริว มาได้ไงคะเนี่ย วันนี้ไม่ทำงานเหรอคะ
ผมไม่ทำวันนี้ เฮ้ย ผมจะทำได้ยังไง ในเมื่อภรรยาของผม อยู่บ้านคนเดียว แบบนี้ เฮ้ย เป็นห่วงจะตาย จริงสิ ต้นอ้อ ย้ายบ้านไปอยู่บ้านเรานะ
ไม่ค่ะ ฉันไม่กลับไปอยู่บ้านหลังนั้นแล้ว คุณก็น่าจะรู้ดีนี่คะ ฉันอยู่ที่นี่ สบายดีค่ะ
ผมนึกแล้วว่าคุณต้องพูดคำนั้น ถ้าอย่างนั้น เราจะไปบ้านของเรา เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่น พ่อ แม่ และก็ลูก นะต้นอ้อนะ ผมเคลียร์ทุกอย่างหมดแล้ว จากนี้ไป จะมีแค่เรา3คน พ่อ แม่ ลูก คุณเข้าใจไหม ไปบ้านใหม่ของเรากัน
ในใจลึกๆแล้วต้นอ้อก็ดีใจมาก ว่ายังไง เรื่องคุณริว กับเมียของเขา เฮ้ยพูดไปเรื่องมันยาวนะเอาสั้นๆก็แล้วกันตอนนี้เขากลับไปอยู่ด้วยกันแล้วซื้อบ้านหลังใหญ่หลังโตมโหฬารมากเลยสวยกับบ้านของเธอร้อยเท่าพันเท่าแสดงว่าเขาต้องรักผู้หญิงคนนั้นมากแน่ๆเชื่อฉันสิ เอ้า นั่นเธอร้องไห้ทำไมเนี่ยอย่าบอกนะ ว่าเธอรักคุณริวจริงๆไม่ได้รักเพราะเงินฮะ บอกฉันมา จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ริว ต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น เธอจำไว้
นี่คือบ้านใหม่ของเรานะ ต้นอ้อ คุณชอบไหม
ฉันว่า มันจะหลังใหญ่ไปหน่อยไหมคะ อีกอย่างหนึ่ง ที่นี่ก็ไกลมากด้วยนะคะ
ไม่ต้องห่วง ผมจะอยู่กับคุณ และผมก็จ้างแม่บ้านไว้แล้วด้วย สายๆก็คงจะมา ผมรักคุณนะต้นอ้อ
ฉันก็รักคุณค่ะ แต่ว่า จะไม่มีปัญหาอะไรแน่ๆนะคะ
ผมสัญญาไว้ตรงนี้เลย ว่าจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแน่นอน ผู้หญิงคนนั้น เขาเป็นแค่แม่ของลูก เข้าใจไหม เราเลิกกัน ตั้งแต่ตอนที่ผมกลับมาแล้ว ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอท้อง แต่ผมก็จะรับผิดชอบ อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ ยิ้มหน่อย ยิ้ม ดีมาก ผมรักคุณคนเดียวนะ ต้นอ้อ เราจะกลับมาเป็นครอบครัว เข้าใจไหม
ค่ะ เราจะกลับมาเป็นครอบครัว ที่น่ารักและอบอุ่น ขอบคุณมากเลยนะคะ ริว
ผมจะดูแลคุณ ทานเยอะๆล่ะ เข้าใจไหม ดูสิ ท้อง ยังผอมอยู่เลย กินเยอะๆนะ คืนนี้เรานอนกันที่นี่นะ
ยังไม่ได้ย้ายของมาเลยนะคะริว เอาไว้พรุ่งนี้ก่อน ไม่
ไม่ต้องพูด
อะไรกันคะ เนี่ย ฉวยโอกาสชะมัด และแล้วทั้งสองคน ก็กลับมาสวีทหวานแหววยิ่งกว่าเดิม คุณจะนอนห้องนี้เหรอคะ ลิว
พอดี ผมอยากจะได้ลูกแฝดน่ะ เผื่อจะได้ลูกแฝด
ไม่ตลกนะคะ แหม ความรักของทั้งคู่ ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น ต้นอ้อเปิดใจยอมรับลิว และลิวก็กลับมาหาต้นอ้อ เพราะทั้งสองคน รักกัน ริว ต้องรักฉันคนเดียวเท่านั้น คอยดูตอนต่อไปเถอะนะ